นะครับเดี๋ยวพาชมตัวแรกนะครับของ ท่านผอแมวตัวที่เด็ดตัวที่ว่าเป็นตัวอย่างที่บอกว่าเป็นตัวสร้างชื่อได้เนาะตัวนี้เนาะ นะครับ ไอ้ลบนะครับไอ้ลบ
ครับ
ที่บอกว่าเป็นบานอกแล้วท่านผอเนาะ
เขา มีคนก็ตั้งชื่อให้ด่างสลบ <laughs> ครับเจ้าของคนที่ต่อสลบไปเลย
ด่างสลบใช่ไหม ไอ้หลบนี่
ครับ
อย่างที่บอกอย่างที่นั่งคุยกันเป็นบ่านอกเนาะ
บานอกครับ
บ่านอกแล้วก็เป็นลูกเกิด
ครับเป็นลูกเกิดครับ
เขาเล่นตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ก็เดี๋ยวนี้เล่นตั้งแต่น้อยๆแล้วครับ
ตัว
ครับ
ไอ้หลบเนี่ยพูดถึงไอ้หลบเนี่ย
เล่นตอนขวบกว่าๆครับ
ขวบกว่า
ครับกับสองประมาณ2 ขวบครับ
ลงสนามจริง ลงบ่านอกเลยหรือว่าลงคานก่อน
ครับ สนามจริงลงบานอกเลยครับ
ลงบ่านอกเลยใช่ไหม
ครับครับ
โอ้
เขาก็ซ้อมอย่างเดียวไม่ค่อยไม่มีชุดออกก็เจบอยเขาเห็นแล้วเขาก็ขอไปให้ผูกให้เขาหน่อยในชื่อเขานะครับ
ก็เล่นตั้งแต่ชุดเล็กมาเลยเนาะ
ใช่ครับชุดเล็กๆเลยครับเล็กๆครับ
ชุดเล็กบ่านอกมาเลยอ่ะ โอ้
ทีเด็ดเขาจะฟิตใต้คางฟิตเขาฟิตจริงครับฟิตครับ
ชุด อ๋อ เหรอ แล้วผลงานรุ่นเล็กบ่านอกเขาดีไหม
อะไรนะครับ
ผลงาน บ่านอกตอนที่เป็นรุ่นเล็กอะดีไหม
ชนะตลอดเลยครับ
ชนะตลอดมาเลย
ชนะตัวแพง
แล้วตอนที่ไปชนะทางอย่าง ทางใต้เนาะ
ๆครับ
ทางใต้นี่ตอนนั้นเขาเป็นรุ่นไหน
ก็รุ่นเดียวกันแหละครับเป็นบาเดียวกันแต่ของเขา
เป็นรุ่นเล็กรุ่นกลางรุ่นใหญ่
รุ่นเล็กรุ่นเล็กครับเป็นวัวเล็กครับเป็นวัวเล็ก
รุ่นเล็กอยู่ใช่ไหมอ๋อไปชนะรุ่นเล็กใช่ไหม
ครับ
อ๋อผมคิดว่าไปชนะรุ่
แต่ชุดเล่นเขาแหละครับชุดเล่นเขาชุดเล่นเขา
นกลาง โอ้
เล่นมาลอยเดียวกัน
โอ้เป็นรุ่นเล็กอะที่ไปชนะตอนนั้นอ่ะ
ครับ
ที่ไปชนะสายไอ้ทีมงานภาคใต้เนาะทีมใต้อ่ะ
ครับแต่ก็รู้จักกันนะก็เป็นพรรคพวกกันนั่นแหละครับแต่ว่าวัวพอในสนามเขาเชิญให้ประกบวัวเราก็ต้องเล่นกัน
นั่นนะครับ ครับครับครับ
เล่นแพ้ชนะก็เป็นเพื่อนกัน
40 รอบท่านผู้ชมโอ
40 กว่ารอบ
้ ขอต่อ40 รอบอ่ะ วัวโนเนมไปอ่ะพูดง่ายเนาะวัวโนเนมเนี่ยไปเจอวัว ทีมงานสายทีมงานใต้อ่ะตัวทีมงานตัวเก่งเขาอ่ะเนาะ โอ้ ไอเล่นบ่ารอง
ครับ
อย่างที่เรานั่งคุยกันเนี่ยบอกหลายไฟชนะหลายไฟแล้ว
ตอนหลังก็ไม่ค่อยได้ผูก เพราะว่าผูกทับไฟใหญ่เยอะก็มาตั้งบ่ารองบ้าง
บาลองสนามล่าสุดนี่นานยังครับเนี่ย
ก็ชนะ สนามล่าสุดสนามนี้แหละครับก็ชนะตัวเก่งไป
นานยัง
สัก2 เดือนได้แล้วครับ
อ๋อก็หยุดมาประมาณ2 เดือนแล้วตอนเนี้ย
ครับก็อันนี้ก็ตั้งบาสามอยู่อาชีพครับ
บาสามอาชีพ
ครับแล้วก็ถึงคิวก็ตั้งบารองครับ
ก็สลับไปสลับมาอยู่นี่
ถ้าวันไหนวันไหนไม่มีตัวผูกก็ต้องชักเข้ามาผูกนี่แหละครับผูกนอก
อ๋อพูดง่ายอาจจะเป็นตัวสำรองไปเลยเพราะว่าเขาเล่นมาเยอะแล้วเนาะ
ครับได้ ใช่ครับ
เขาเล่นมาเยอะแล้วอายุประมาณเท่าไหร่เนี่ย
ตอนนี้แหละครับ
ครับ
น่าจะ6-7 ปีแล้วมั้งครับเนี่ย
6-7 ปีโอ้ก็เล่นอีกสักก็ถ้าเล่นคานก็อีกได้นานเนาะ
ครับถ้าบาคารได้อีกนานใช่ได้
บาสามบาสี่เล่นไป เล่นได้อีกนาน เนี่ยครับ ตัวเก่งนะครับ ไอ้หลบ
ตัว
นะตัวสร้างชื่อเลยแหละครับ
ตัวรักรักทุกตัวครับ <laughs> ตัวรักรักทุกตัวครับ
รักทุกตัว เป็นลูกเกิดนะครับ
ลูกเกิดครับ
แม่เขายังอยู่ไหม
ตอนนี้แม่เขาเพิ่งเสียไปได้สักปีกว่าๆมีน้องตัวสุดท้ายเป็นตัวผู้เก็บไปทำพ่อ ครับเก็บไปทำพ่อ
ก็มีสองตัวเลยอ่ะ
ฮะ
มีสองตัวที่บอกไงที่บอกมีสองตัวไอ้
แม่มันมีลูกอยู่ในคอกหลายตัว
อ๋อ
พี่สาวเขาเนี่ยมีหลายตัว
อ๋อ
แต่ว่าน้องชายเขาตัวสุดท้องเนี่ยจะเก็บไปทำพ่อ
อ๋อน้องชายตัวสุดท้องเก็บไว้ทำพ่อ
ครับ
อ๋ออ๋อ
แม่เขาแก่ตายไปแล้วครับ
อ๋อแม่เขามีลูกกี่ตัว น้องชายหลบเนี่ยมีกี่
ประมาณ9ตัวครับ
โอ้เยอะเหมือนกันนะ
ครับ
โอ้เดี๋ยวไปดูแป๊ะ
อันนี้ตัวที่สี่
ตัวที่สี่ใช่ไหม
ตัวที่สี่ตัวพี่เขาตัวเมีย3ตัว
โอเคเดี๋ยวไปดูเหล่าของ
ครับ
ของผอแมวนะครับเหล่าของไอ้ลบอ่ะพูดง่ายเนาะ
ครับ